สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับพบกับ Signature News กับผม RockLee ครับวันนี้นะครับกรมอุตุบอกว่าบรรยากาศทุเรศมากฝนตกนะครับที่บ้านทำห้องน้ำนะครับนะครับตอนนี้บ้านผมกำลังมีการซ่อมแซมอยู่นะครับอาจจะได้ยินเสียงที่แบบว่ากระทบกระทั่งกันบ้างแบบปาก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 หรือว่าเสียงแงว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 จะจิงแงวจะจิงแงวจะจิงแงวนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ยินนะครับอย่าคิดมากนะครับเป็นการก่อสร้างที่บ้านผมเองนะครับซึ่ง ต้องขอบอกว่าตอนนี้มันยังไม่พร้อมครับพวกเรื่องห้องห้องภาคอะไรเงี้ยที่บางมดนี่ก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกรอบนึงว่าจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ยังไม่พร้อมครับห้องเก็บของเก็บเสียงไม่มีนะครับบ้านผมไม่เก็บเสียงบ้านผมเกิดเปิดกว้างมากฝนตกก็เห็นชัดเจนทันทีสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับพบกับ Signature News ประจำวันที่ยี่สิบสองครับประจำเที่ยงวันที่ยี่สิบสองนั่นเองอยู่ผม RockLee ครับมาอ่านข่าวให้ฟังตลอดทุกๆวันเลยนะครับให้เพื่อนๆที่ชอบสาระเนี่ยมาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยว ยังไงก่อนอื่นเลยเราเช็คงานเมื่อวานนิดนึงครับนาวีแพ้นิฟนะครับ อ่าอันนี้ถือว่าเฟลไปนะครับ เมื่อวานเราคู่ไหนไปวะ ทำไมดูเหมือนไม่ค่อยเจอเลย A ดูก่อน เมื่อวานคู่ไหนวะ อ่า เมื่อวานมันเลื่อนเหรอวะ เวก้าลิควิดเราก็ไม่น่านะครับ ฟานาติกหนึ่งสองสามเราเอาฟานาติกอยู่แล้ว อ่าไม่ใจเย็นครับใจเย็น อืม ไมเนสจี First Departure ครับ เป็น ไมเนสจีน่าจะชนะ โอเค ตรงอยู่แล้วแหละ อันเนี้ย ไม่น่าพลาดครับ ที่เราคุยกัน ถ้ามันมีเสียงกระแทกกระทั้นของการก่อสร้างนี่ ทำใจนะครับ ฝนตกด้วย ไม่รู้สื่อสารนะเขายังไง Alliance No Logic อ่า อันนี้ Alliance กินแหน นะครับ Signature Trust บ่ายสี่โมงครับ ช่องนี้ถ่ายด้วยนะครับ อย่าลืมดูกันนะครับ และตอนทุ่มหนึ่งก็จะมีเราถ่ายอีกนะครับ ไปเจอกับ First Departure นะครับ ไม่รู้จะโดนเขาแก้แค้นหรือเปล่า Monkey Star ครับ Monkey น่าจะเก็บแหน แต่โดน Stark แดกครับ นี่งงมากเลยนะครับ อันนี้งงมากเลยนะครับ คือตอนนี้อัปเดตหน้าโกซูเนี่ยแปลกๆมากผม หายากมากตรงแถวเนี้ยมันไม่มีเลยอ่ะ เนี่ย อะไร N N G ใช่ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ก่อสร้างที่บ้านอยู่นะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไง ก็คือเขาลงเสาเข็มไว้ครับ ถ้าไม่ให้เขาทำต่อบอกว่าพี่หยุดแป๊บนึงของผมอ่านข่าวก่อน มันก็จะน่าเกลียดนะครับ เขาจะสร้างบ้านให้เราใหม่ นะครับ เดี๋ยวเขางอนไม่ทำมานี่กูเครียดเลยนะครับ ยังไงนี่ วันนี้มีข่าวไม่มากครับ ยังไงขอแสดงความดีใจกับ Signature Trust ด้วยเมื่อวานชนะ เอ็กซ์ ซี ที เอ็น ไปสองเกมติดเลย เกมแรกนี่หืดแดกเหมือนกันนะครับสำหรับเกม Tiny ไอ โอ ของ Signature Trust เกมที่สอง Ember Spirit ทำได้ดีครับ God Light Beyond God Light กันแบบขี้แตกขี้แตนเลยนะครับ เกมแรกก็ เกือบแพ้ไปเหมือนกันแต่โดนแผนแรดของทาง Signature Trust ไป ก็ทำให้ทาง นะครับ เอ็กซ์ ซี ที เอ็น นะครับ ชนะไอ้แพ้ไป โดยการที่ต้องยอมกด จี จี ไปครับ บุกไม่ขึ้น โดนแบบโดนยื้อไว้จนบุกไม่ขึ้นจนแบบหมด หมดกำลังใจหมดครับ บุกไม่ขึ้นเหนื่อยมากๆ เอาไว้ว่ามึงชนะไปแล้วกัน แล้วก็ยอมแพ้ไปในเกมนั้นนะครับ ยังไงครับ ข่าวแรกของเราเน้นๆวันนี้เลยครับ พี เอ็น เค ที่ไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า พี เอ็น เค ที่ไหนนะครับ The Summit สี่เผยผู้เล่น รายชื่อผู้เล่นนะครับ ทีมนาวีนะครับ ดาวกันมั่วซั่วมานานครับ มาจังหวะนี้หน้าแตกกันเป็นแถวนะครับ นาตุสวินเซียหรือว่านาวีครับสับขาหลอกนะครับ โดยการเอาสามคนมาแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นแค่ stand-in ในการมาเล่น ของเมื่อวานเท่านั้น นะครับ ฟ้าผ่าเป็นเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ นั่นก็คือเอาเวลวอนฟรายครับฟันนิกนะครับ แล้วก็ดิจาลานั่นเอง ต้องขอบอกว่าสามคนนี้นี่เป็นผู้เล่นโดดเด่นโคตรโหดนะครับ ในส่วนต้นๆของระดับโลกนะครับ แต่เมื่อวานโดนนิฟตบ เครียดมากเลยนะครับ ในที่สุดครับ ชื่อผู้เล่นของทีมนาวีชุดใหม่ก็เหมือนจะถูกเผยออกมาในการแข่งขัน The Summit สี่ครับ รอบคัดเลือกยุโรปซึ่งเป็นการ แข่งขันรายการแรกครับ หลังจากที่ทีมประกาศยุบทีมไปเพียง สอง อาทิตย์เท่านั้นนะครับ และพวกเขาก็ต้องเจอคู่ปรับสุดโหดอย่างนินจาอินปจมัสครับ ในสายล่างของการแข่งขันครับ โดยในเกมแรกครับนาวีกับ สาม ผู้เล่นใหม่ครับ สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้แฟนๆมีความหวังด้วยการเอาชนะนี้ไปได้ก่อนครับ ก่อนที่จะมาพลาดต่ออีก สอง เกมครับ ส่งผลให้นาวีตกรอบรายการไปในทันทีเลยนะครับ ถึงแม้นาตุฟินเซียครับจะโพสต์ประกาศว่าผู้เล่นของในทีมยุคใหม่ครับจะเริ่มต้นขึ้นในแมตช์ดังกล่าวครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผู้เล่นที่มาลงแข่งให้ทั้งสามคนครับยังไม่ได้ถูกประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการอยู่ดีครับ ทั้งสามคนนี้ก็อาจจะเป็นเพียงแค่ stand-in หรือกำลังอยู่ในช่วงทดสอบผู้เล่นครับสำหรับพวกเราอาจต้องให้เวลากับพวกเขาสักนิดครับ ก่อนที่จะจับมารวมทีมกันเป็นนาวีที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ แต่นะครับคือมีข้อคิดนิดนึงครับนาวีครับ คือเหมือนถ้าเขาประกาศเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อเนี่ยผู้เล่นอ่ะจะอยู่ในทางในนี้หมดเลยครับ ซึ่งทางโกซูเกมเมอร์เนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ครับ ยังไม่ประกาศครับ ก็เลยทำให้ โซเนโกะกับเดนดีเนี่ยขึ้นมาเป็นแค่สองตัวหลักเท่านั้นนะครับ ยังไม่มี นะครับใคร ที่เพิ่มมานะครับ เนี่ยครับก็เลยทำให้นาวีเนี่ยมีผู้เล่นสองคนก็เลยทำให้ทาง ศูนย์ข่าวต่างๆหน้าข่าวต่างๆ ไม่สามารถ confirm ได้นะครับว่า ใครนะครับ จะเป็นผู้เล่น คนต่อไปนะครับของทางนาวีนะครับ ข่าวต่อมาครับซีนายประกาศถอนตัวจากนันยางแชมเปี้ยนชิพแบบไร้สาเหตุเลยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่าถอนตัวยังไง การจัดแข่งการจัดแข่งขันครับนันยางแชมเปี้ยนชิพครับได้ประกาศทีมที่จะมาแทนคาวนายในการแข่งขันรอบ LAN Final ครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งเอเชียใต้ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หรือว่า Southeast Asia ของเราเองได้ปล่อยข้อมูลของมาแล้วครับ โดยผู้จัดจะเป็น เค โอ ที แอล Guy ครับ คนนี้ผู้เดียวครับ ใกล้ถึงวันงานจะเริ่มเข้ามาทุกทีครับ และทางทีมงานได้ประกาศผู้ร่วมจัดงานเพิ่มเติมออกมาครับ โดยที่ทางด้าน คี ที วี ครับ จะเป็นผู้จัดการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ในประเทศสิงคโปร์ และภายหลังจากที่ได้ประกาศข้อมูลก่อนหน้าไปสองวันเท่านั้นครับ ทางทีมงานได้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินรางวัลครับ ซึ่งจะเริ่มต้นที่ สองแสน เหรียญครับ และยอดเงินรางวัลที่จะเพิ่มเข้าไปอีกจากรายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการขายตั๋วชมการแข่งขันในเกมครับ ซึ่งนั่นจะทำให้รายการนี้เป็นรายการที่มีเงินรางวัลรวมสูงสุดในภูมิภาคเลยนะครับ ในรายการนี้จะจับเอาทีมรับเชิญทั้งหมด หก ทีมครับ มาประชันกับผู้ชนะในการแข่งขันคัดเลือกของแต่ละภูมิภาคครับ ซึ่งผู้ชนะ มาครบแล้วจากการแข่งขันรอบคัดเลือกในเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ และนอกจาก ประกาศผู้จัด งานเรื่องการถ่ายทอดสดไปครับ ทางทีมงานได้ประกาศเพิ่มเติมว่า ทางทีม Digital Chaos ออ Digital Chaos ครับ ซึ่งได้รับได้รองชนะเลิศในการแข่งขันรอบคัดเลือกโซนอเมริกาครับ จะเข้ามาแทนในส่วนของคาวนายครับ ที่ถอนตัวแบบไม่มีสาเหตุเลยนะครับ ยังไงเราก็ไม่รู้นะครับว่าสาเหตุคืออะไรเราจะอัปเดตนะครับ ถ้าเรารู้เมื่อไหร่นะครับ ก็ทีมงานการจัดการแข่งขันครับ ก็มีผู้ ผู้พากย์ชื่อดังครับ มี แอล ดี นะครับ มีก๊อตมานะครับ มี โอ ดี Pixel ก็มานะครับ แล้วก็มีเมอร์ลินี่ โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าดังแทบจะทุกคน นะครับ อืม มีวินเทอร์ด้วยมาวิเคราะห์นะครับ ชีเวอร์นะครับ ลูมินัสนะครับ มีรัสเซียแคสติ้งด้วยนะครับ มีวลาดครับ อันนี้รู้จักกันก็อตฮันนะครับแคสเปอร์ อาร์ อาร์ นะครับ มี host ครับ เป็น เค โอ ที แอล กายนะครับ ดูแลกันอย่างดี ต้องขอบอกว่างานนี้ใหญ่มากๆแน่นอน นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ยี่สิบหกถึงหนึ่งพฤศจิกายน อุ้ยจะใกล้จะถึงแล้วนี่หว่า นะครับ ข่าวต่อมาครับ Linkin Park ครับ หรือว่า Linkin Park นั่นเองนะครับ วงร็อกขวัญใจมหาชนครับ จะมาเสิร์ฟความมันที่งาน BlizzCon สองศูนย์หนึ่งห้า ครับผม หลังจากที่งาน BlizzCon ในปีที่แล้วครับ ได้เชิญวงร็อกรุ่นเก่าอย่าง Metallica มาครับ ได้โชว์แสดงฝีมือแนวร็อก nu metal ครับ ขวัญใจมหาชน นะครับ ปีนี้ครับ nu metal ครับ แบบรูปแบบใหม่ครับ Linkin Park นะครับ Linkin Park นั่นเองนะครับ and try so hard and not so far มันร้องเฮียอะไรนะจำไม่ได้นะครับ จะมาแสดงโชว์กันแบบมันแน่นอน ซึ่ง ในงาน BlizzCon นะครับ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ จะเปิดเข้ามาให้ดูกันนะครับ เพียงซื้อบัตรเข้างาน BlizzCon เท่านั้นคุณก็จะได้ดู Linkin Park นั่นนะครับ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ BlizzCon Virtual Virtual Ticket นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ด้านล่างเข้าไปในเว็บเลยนะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขออนุญาตอัปเดตข่าวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไปถามแมวไม่รู้แมวอยู่เปล่านะ
Sound resumed.
แมวอยู่ป่ะครับแมว
ว่า
แมววันนี้มันมี เอส ซี ที นี่คือเลื่อนเลื่อนใช่ไหมไอรายการเกมโชว์
เลื่อน
เลื่อนไปวันที่สี่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
Channel switched.
โอเคครับ ก็คือ
Sound muted.
ของ เอส ซี ที ที่ตอนแรกมีตารางชนนะครับ เลื่อนเป็นวันที่สี่เลยนะครับ เลื่อนกันทันทีเลยนะครับ เป็นวันที่สี่ครับ ซึ่งแสดงว่าวันนี้ครับจะมีสอง สองแมตช์เท่านั้นนะครับ ก็คือ Fnatic กับ Signature Trust กับ First Departure กับ Signature Trust นะครับ ตอนสี่โมงกับตอนหนึ่งทุ่ม ซึ่งผมจะอัปเดตกันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่องช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับ ซี เอส โก อัปเดต สิบสาม เอ้ย หนึ่งจุดสามห้าจุดศูนย์จุดเจ็ด เพื่อเพิ่มสติกเกอร์ทีม และผู้เล่นที่ลงแข่ง ดี เอช Open ซี แอล ยู เจ นะครับ และแก้ไขอะไรอีกเล็กน้อยนะครับผม สติกเกอร์ทีมและสติกเกอร์ลายเซ็นของผู้เล่น ซี เอส โก ครับ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ในลิงก์นี้นะครับ บัฟเข้ามาก็จะมีครับ เยอะแยะมากครับ อันนี้ อันนี้คือ โอ้โห ลายเซ็นนี่หล่อมากเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรายละเอียดในนี้นะครับ เข้ามาศึกษาข้อมูลกันได้นะครับ เพื่อนๆ ผมขอกลับไปที่ข่าวของผมก่อนนะครับ สติกเกอร์ในการแข่งขันนั้นจะมีสองแบบครับ แบบแรกคือแบบ Fantasy Team Game ครับ แล้วก็แบบ Big M Challenge นะครับ การแก้ไขอีกแบบหนึ่งก็แก้ไข map ครับ map Mirage ครับ แก้ไขบางตำแหน่งที่ ซี โฟร์ เข้าไปติดและเก็บคืนไม่ได้นะครับ ย้ายตำแหน่งต้นไม้นิดหน่อยครับ หลังกล่องเพื่อให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ map Train ครับ แก้ไขตำแหน่งบางตำแหน่งที่ ซี โฟร์ เข้าไปติดและเก็บคืนไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็แก้ไขตำแหน่ง boost ใน bomb A นะครับ สามารถเข้าไปอ่านเต็มๆได้ในลิงก์นี้นะครับ ตอนนี้นักข่าวเราแปลมาประมาณนี้น่าจะมีอัปเดตเพิ่มเติมอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งวันนี้ข่าวเราไม่เยอะครับ มีข่าวแค่นี้นั่นเองนะครับ แต่นั่งเทียนนะครับ มาแน่นอน วันนี้ ไม่เอาซีเด็กกับซีเด็กยังนะครับ ยากมากเลย วันนี้ผมขอจริงจังกับไม่ยากมากเลยว่ะ โอ้โห เอาเอาเต็งๆคู่หนึ่งก่อน ไม่ได้ดูถูกประเทศไทยนะครับ แต่ผมว่าฟานาติกเนี่ยน่าจะเก็บนะครับ น่าจะได้ win ไอเดียลนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าไอเดียลได้กลับมาเนี่ยผมจะกรี๊ดแตกนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยมั่นใจในประเทศนะครับ สวนได้นะครับฟานาติกไอเดียลในรายการ Star Ladder นะครับ ไอลีกนะครับ ได้ได้เข้ารอบไป qualify กับเขาเหมือนกันนะครับสำหรับไอเดียลกิกะไบต์วันนี้นะครับ อืมแล้วก็คู่อีกคู่หนึ่งผมไม่ค่อยถนัดด้านจีนเลยว่ะ ผมไม่น่า ผมไม่ไม่ดีกว่าว่ะ เอ็ม วี พี Phoenix กับหนึ่งสองสามครับ ผมว่าคู่นี้น่าสวนนะครับ ผมว่าคู่นี้น่าสวนแต่ผมให้โอกาสว่าเป็น หกสิบ สี่สิบ แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม เนี่ยอาจจะชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ็ม วี พี Phoenix ถามว่าเก่งก็เก่งจริง แต่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ใช่ไม่เก่งครับ ก็ฮอตฮิตขึ้นมาเหมือนกัน ยังไงเราก็รอดูอัปเดตได้ว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ยตีโต้กลับมาได้หรือเปล่านะครับ ส่วนคู่ Signature Trust กับ First Departure เรา กับ Fnatic นี่เราค้างไว้เลยนะครับ อย่าไปสัมผัสมันนะครับ ตอนนี้คนแข่งนี่ชนกันเยอะมากเลยครับ แล้วก็คู่ที่น่าจะเก็บวินได้นะครับ ทีม Monkey Freedom Fighter ครับ เจอกับทีม Alternate Dota เนี่ย แต่จริงๆเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ อันดับโลกอ่ะ Alternate Dota ได้ดีกว่านะครับ แต่ผมว่า Monkey Freedom Fighter เกมนี้น่าจะเล่น นะครับ เราน่าจะลุยกับ Monkey Freedom Fighter เพราะชุดใหม่เนี่ย พอมีเดมอนมาช่วยเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ เนี่ยครับ เก่งมากเลยนะครับ ชุดนี้ นะครับ แล้วสกอร์ล่าสุดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ชนะสองแล้วนะครับ เรามาดู Monkey Freedom No Logic ครั้งที่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ No Logic เราไหวหรือเปล่านะครับ แต่ Monkey Freedom ก็ชนะนะครับ ผมขอบอกเลยว่า Monkey Freedom Fighter ตอนนี้น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ เปอร์เซ็นต์การเล่นล่าสุดมันดีมาก ตอนมีเดมอนมาเป็น stand-in เนี่ย นะ งั้นขออนุญาต เชียร์ Monkey Freedom Fighter เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ข่าวของเราจบแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมีกิจกรรมกันให้เล่นนะครับ เพื่อนๆ เป็นการ โอ้ เอาว่าเราจะเล่นในคู่ First Departure กับ Signature Trust ด้วยกันนะครับ ส่วน Fnatic นะครับกับ Signature นี่ เอ้ย เราจะเล่นคู่ไหนดีวะ เล่น Fnatic กับ Signature ดีกว่า กิจกรรมแจกแผ่นรองเมาส์วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ อีก แปด วันเท่านั้น เราก็จะนะครับ ได้รู้ ผู้ได้แผ่นรองเมาส์กับกระเป๋า Razer Sling Bag ไปแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็มาเป็นกำลังใจให้ช่อง Signature ที วี ด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ วันนี้ข่าวจบแล้วนะครับ เพื่อนๆ รอเจอกันอีกตอนบ่ายสี่โมงตรงกับผม RockLee เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น ข่าวจะมา เอ้ย ไม่ใช่ข่าวจะมา ผมจะมาพากย์นะครับ พร้อม ตอนหนึ่งทุ่มตรงจะมีคู่ First Departure กับ Signature Trust ด้วยนะครับ เราจะพากย์ต่อกันไปเลย วันนี้เราพากย์เต็มครับ แล้วมีพรุ่งนี้ครับ งานมหาลัยนะครับ ของคลองหกนะครับ ชื่อมออะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เป็นโบห้ารอบชิงของมหาลัยเขาครับ ผมก็จะให้พากย์ให้ด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เจอกันนะครับ ตอนสี่โมงตรง วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับ มีความสุขกับการรู้สาระข่าวสารนะครับ จะได้ไม่ตกเทรนด์ยังไงเจอกันนะครับ ตอนสี่โมงเย็นกับผม RockLee ครับ ตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีขอบคุณครับ